กระทิงเกือบโหดเปิดโหมดหวาดเสียวครับโอ้โหสเปนพบกับจอร์เจียในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับและจังหวะนี้เอาพุ่งเข้าไปโอ้โหผู้เสียบอกมึงอย่าเข้ามาเดี๋ยวกูดูเองโอ้โหแล้วไปดู VAR ครับกออยากกันดูซีรีส์ที่บ้านครับบอกผิดกติกาเขาให้กระโดด1 2 3 1กูไม่ให้ครับแบบนี้ผิดกติกาครับโอ้โหหยอดเข้ามาแล้วปีโน่ครับโอ้โหยิง1-0ครับโอ้โหต้องบอกว่าเสียงมันดีครับโดยเฉพาะตอนพี่โตเล่นโคตรชอบครับกูว่าคนละเปียและนุกเป็นโนครับโอ้โหจังหวะนี้หยอดเข้ามาครับได้วิ่งเข้าไปโดนตะคุบขาแบบนี้มึงไม่ได้เล่นบอลแล้วแบบนี้มึงเล่นสูงได้เวลาครับโอ้โหเนี่ยตะคุบแบบนี้เลยผู้สินชี้จุดโทษวิ่งเข้าไปใส่ไอ้เหี้ยนี่เล่นต่ำครับโอ้โหไม่เข้าครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ได้โอกาส2ทีนึงก็ไม่ได้อีกครับบอกแล้วให้ใช้ Head and Shoulder ครับมันคันครับแบบนี้เรายิงไปชน 1เสาครับโอ้โหซ้ำไปอีกเสาครับโอ้โหนี่ถ้ามี3เสากูปลุกเสกพระเลยครับเสา5ครับโอ้โหจังหวะนี้วางเข้ามาแล้วโอ้โหมึงเรียบร้อยครับผู้สินเอาวิ่งเข้าไปบอกกูไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดครับโอ้โหไม่ให้ครับโอ้โหแล้วฟรีคิกจังหวะนี้ครับโอยาซาบาวครับโอ้โหยิงฟรีคิกให้สเปนขึ้นนำ2-0ครับโอ้โหแล้วเขาควายนี่กูชอบมากเลยเดี๋ยวอนุแอคคาราบาวโอ้โหไอ้เหี้ยนี่กำลังจะเปลี่ยนตัวบอกมึงไม่ต้องแล้วสเปนชนะ
ครั้งในครั้งที่สอง
2-0 ข้างสนามอดเล่น
สโบเบตศูนย์รวมกีฬา
ราคาดี
มีให้เลือกเล่นหลายราคา
เล่นปุ๊บชนะปั๊บ
รับเงินทันทีเคลียร์บิลให้ทันทีไม่ต้องรอหมดเวลา
มั่นคงปลอดภัย
โอนผ่าน payment ไม่ผ่านบัญชีม้า
โก77เด็ดทุกการเดิมพันการันตีความมั่นคงโดย
สโบเบต